ค่ะ หลังจากที่เรามาดูกันแล้วนะคะว่า เราจะเริ่มใช้งาน Canva ได้ยังไงบ้างจากตัวบทที่แล้วเนาะ เราก็มีหน้าต่างการใช้งานขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวพิมจะมาเริ่มสอนทุกคนเนี่ยในไฟล์เวิร์กช็อปกันนะคะว่า เออเราอะเดี๋ยวพิมจะมาสอนทุกคนในไฟล์เวิร์กช็อปกันว่า อันเนี้ยเราจะสามารถใช้เครื่องมือต่างๆได้ยังไงบ้าง ก็จะมากดกันแล้วเดี๋ยวพิมจะแชร์ไฟล์ตัวนี้ให้ทุกคนน่ะลองเอาไปทำกันได้นะคะ คือจะสามารถกดไปพร้อมกันหรือว่าเอาไปทำทีหลังก็ได้เหมือนกันค่ะ ตัวเครื่องมือหลักๆที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีตัวดีไซน์นะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับพวก template หรือว่า layout สำเร็จรูป หรือว่าตัวสีให้เราเลือกใช้ ตัว Element เนี่ยจะเป็นพวกกราฟิก พวกภาพ shape นะคะ ตารางให้เราเลือกดูกันนะคะ แล้วก็ตัว Text นะคะ ถัดมาคือตัวอัปโหลดส่วนใหญ่ที่เราจะใช้กันนะคะ แล้วก็ตัว Draw ก็จะมีใช้บ้าง แล้วก็ตัวแอปเสริมของตัว Canva นะคะ ตัวเครื่องมือแรกที่จะมาดูกันเนี่ย ก็คือเครื่องมือดีไซน์ค่ะ ดีไซน์เขาจะแบ่งออกเป็น template นะคะ เป็นด้านนี้ เป็น Layout แล้วก็เป็นสไตล์ มาดูที่ตัวแรกกันค่ะ ก็คือตัว template นะคะ ตัว template เนี่ย เดี๋ยวพิมพ์จะลองกดให้ทุกคนดูกันว่า มันก็จะมีช่อง search เหมือนที่เราพูดบทที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถเลือกตัวแม่แบบของ template ที่เราอ่ะจะใช้ได้ค่ะ เช่น อันนี้เรา search ว่า medical เรา search ว่า medical presentation นะคะ เขาก็จะมีตัว template present เนี่ยให้เราเลือกมากมายเลย สมมุติว่าเนี่ยเราเลือกตัวนี้ ก็คลิกเข้าไปนะคะ พอคลิกเข้าไปเขาก็จะมีให้เราถามเราว่าเราจะ apply to all page เลยหรือเปล่า ถ้าเรากด apply to all page เนี่ยมันก็จะขึ้นทุกหน้าเลย แต่ในที่นี้เดี๋ยวพิมพ์จะลองกดแค่สไลด์เดียวก่อนนะคะ ก็คืออันนี้เป็นสไลด์แรก เขาก็จะมี template ขึ้นมาให้เราเลย เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนสีตัวนี้เปลี่ยนได้ทั้งหมดเลย เปลี่ยนตัวสีตัว text แล้วก็แก้ text ได้ สมมติว่าเราจะเขียนเปลี่ยนเป็นแบบอ่ะสมมติว่าเป็นคำว่า livestock นะคะ แบบนี้ ก็เปลี่ยน text เป็น text ที่เราต้องการได้เลย เปลี่ยนสีเปลี่ยน text ได้ แล้วก็เขาก็จะมีตัวไอคอนให้บ้างอะไรแบบนี้ หรือเราลองเพิ่มหน้าถัดไป เราสามารถกดเพิ่มหน้าได้นะคะ ตรงระหว่างหน้าสไลด์นะ นี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบหลายแบบเลย เป็น agenda เป็นอะไรแบบนี้ก็สามารถ search ตามประเภทเลือกใช้ได้เลย Canva เนี่ยจุดเด่นเขาก็คือ template นะ เราก็สามารถใช้ประโยชน์จากตัวนี้เอามาปรับใช้กับตัวเนื้อหาของเราได้ แต่เราก็ต้องดูบริบทว่าตัวเนื้อหาเราเนี่ยมันเหมาะกับเทมเพลตไหน เช่น ถ้าเทคเราเยอะมากๆค่ะ เราอาจจะต้องแบ่งหน้า หรือเราอาจจะต้องแบบลดตัวหนังสือให้น้อยลงเพื่อใช้กับเทมเพลต หรือเราอาจจะหาเทมเพลตที่เหมาะสมกับตัวเนื้อหาเรา อย่างอันเนี้ยเขาก็จะมีตัวเนื้อหาเยอะ เราก็เลือกได้ว่าเราอ่ะจะวางเนื้อหาฝั่งนี้ แล้วก็เปลี่ยน อย่าง อย่างถ้าอันเนี้ยค่ะ จะลองทำให้ดูว่าถ้าเทมเพลตเขามาเป็นรูปอ่ะ ให้เราคลิกที่รูปนะคะ แล้วก็คลิกขวา จากนั้นกด detach image ตรงนี้ detach image นะ ตัวรูปเนี่ยที่เขาใส่มาเป็นต้นแบบเนี่ย มันจะดีดออกมา แล้วเราก็ลบ แล้วเราก็สามารถเอารูปอะที่เราอยากจะใส่อะมาใส่ในนี้ได้ เดี๋ยวพิมพ์จะลองทำให้ดูว่า โอเคค่ะ สมมุติว่าพิมพ์มีรูปวัวที่พิมพ์อยากจะใส่ไปแทนรูปของเขาเนี่ย พิมพ์สามารถ copy แล้วก็วางรูปใช่ไหมคะ แล้วลากเข้าไปในตัวเฟรมแบบนี้ได้เลย ตัวภาพของเราก็จะขอบเป็นตัวรูปของเขาไปแทนที่แบบนี้ นี่ก็เป็นประโยชน์หนึ่งของตัวเทมเพลตนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเทมเพลตให้เราเลือกใช้เยอะแยะเลย แต่ว่าเหมือนเดิม คือถ้าเป็นตัวโปร แล้วเราไม่ได้เสียเงินอันนี้จะใช้ไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ จบที่ตัวเทมเพลตนะคะ เขาก็มีให้เราเลือกใช้ทั้งตัวโปสเตอร์ ทั้งตัว present ทุกคนก็ไปสามารถลองใช้เอามา adapt กันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวสรุปที่พิมพ์ทำให้เนาะว่าเทมเพลตเราใช้ช่อง search นะคะ เขาก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือก แล้วเราก็สามารถเอามาเปลี่ยนสี เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนรูปภาพได้นะคะ ถัดมานะคะก็คือเมนู Layout นะ Layout เนี่ยเขาก็จะเป็นการแบบกำหนด Layout คร่าวๆให้เราทำให้เราเนี่ยสามารถจัดวางสิ่งต่างๆในหน้านั้นได้ดีขึ้น เช่นเรามีรูปเรามีเทคเราจะจัดวางยังไง เมนู Layout เนี่ยก็เป็นประโยชน์ เดี๋ยวพิมจะลองกดให้ทุกคนดูว่าหน้าตา Layout เป็นยังไงบ้างจากหน้าเปล่าตรงนี้ ก็คือเราก็จะกดที่ Design ตรงตัวฝั่งซ้ายสุดนะคะ ไปที่ Layout ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีตัว Layout ให้เราเพื่อให้เราอะใส่เทคหรือใส่รูปที่เรามีได้ เช่นถ้าเราคลิกแบบนี้ เราก็สามารถลากรูปแล้วก็วางใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่หัวข้อตรงนี้ ใส่เนื้อความตรงนี้แบบนี้นะคะ หรือว่าอีกเคสนึงที่พิมพ์เอามาให้ดูคือ ถ้าเรามีตัวรูปมีเนื้อหาของเราอยู่แล้ว แล้วเรากดเมนู Layout เนี่ยเขาก็จะมีการจัด Layout อัตโนมัติให้เราเลือกได้เลย เนี่ยอย่างอันนี้เป็นเนื้อหาที่เราวางไว้แล้ว เนี่ยถ้ากดปุ๊บเขาก็จะมีการจัดเรียงให้เลยว่าแบบนี้ หรือว่าเอามีตัว shape ลองคือออกแบบอัตโนมัติให้เลย นี่ก็สะดวกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราเลือกอันที่มันเหมาะสมกับเนื้อหาเรา มันก็จะทำให้เราอะทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัว Layout มีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็มีให้เราแบบจัดวางทำให้มันสบายตามากยิ่งขึ้นเป็นคอลัมน์นะคะ นี่แบบนี้ก็เป็นการจัดวางที่สวย แล้วเราก็สามารถเอารูปออกแล้วก็ใส่รูปของเราไปแทนได้เนี่ย เขามีการออกแบบให้หลากหลายมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นส่วนของ Layout นะคะ มาดูเมนูถัดไป เมนูถัดไปคือเมนูสไตล์นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นการกำหนดเฉดสีหรือแบบฟอนต์ ถ้าเราคลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนตัวสีของทั้งหน้านั้น หรือว่าฟอนต์ของทั้งหน้านั้นไปด้วยเลย มาดูตัวอย่างกันเช่น สมมุติว่าอันนี้เป็นเนื้อหาที่เราอะกำหนดมาอยู่แล้วอ่ะเรามีการวาง แต่เราอยากจะเปลี่ยนธีมสี ถ้าเราคลิกตัว Color Palette ที่เขามีให้ แบบนี้เขาจะเปลี่ยนสีให้เราทั้งหน้าเลยค่ะ เป็นธีมสีที่เขาเซตไว้ แล้วถ้าเกิดทุกคนลองกดไปที่ตัวธีมสีจะเห็นตัวลูกศรไขว้กัน ถ้าเรากดลูกศรที่ไขว้กันใช่ไหมคะ เขาก็จะ shuffle ตัวสีให้เป็นแบบสลับสีในชุดนั้นนะคะ ลองดูว่าชอบแบบไหนอะสมมติว่าชอบแบบนี้เนี่ยเขาเราก็สามารถเซตตัวธีมสีได้เลยว่าเราจะเอาธีมสีที่เขาให้มาไหม หรือว่าเป็นตัวฟอนต์ ถ้าเรากดเขาก็จะเปลี่ยนฟอนต์ทั้งเซตในหน้านั้นให้เราเลย หรือว่า apply to all page ถ้ากดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนให้ทั้งชุดสไลด์ที่เราทำเลยนะคะ แบบนี้ หรืออีกทางเลือกหนึ่งที่ลองเอามาให้ทุกคนดู อันนี้เป็นรูปโปสเตอร์ที่พิมพ์เอามาจากด้านนอก Canva นะคะ พิมพ์อยากเปลี่ยนตัวสไลด์รูปคุณหมอเนี่ยให้เป็นธีมสีนี้ เอารูปตัวอย่างมาแบบนี้ ทุกคนสามารถลองเอารูปตัวอย่างมาแปะได้ แล้วพิมพ์คลิกขวาที่ตัวรูปนะ แล้วก็เลือก apply color to page นี่ค่ะ ตัว Canva เขาฉลาดมากๆเลยค่ะ เขาก็จะคัดลอกตัวธีมสีของภาพ ภาพอะไรก็ได้ที่เราเอามา เนี่ย แล้วเราถ้าเกิดกดอีกรอบเขาก็จะ shuffle เขาก็จะเลือกตัวสีในภาพนั้นน่ะ เอามา generate ในสไลด์ของเราให้ เหมือนว่าถ้าสมมติว่าเรามีตัวโลโก้หน่วยงานเนี่ย เราก็สามารถลองเอามาปรับได้ เรามาลองดูกันว่าถ้าพิมพ์เอาโลโก้ปศุสัตว์โอเค มาวางในหน้านี้นะ แล้วพิมพ์ก็กดคลิกขวาและ apply color to page นี่ค่ะ ตัวสไลด์เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนธีมตามโลโก้ให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนทีละอัน แล้วถ้าเรากด apply to all page อ่ะเขาก็จะเปลี่ยนทั้งเซตสไลด์นั้นน่ะให้เป็นสีนี้หมดเลย เนี่ยฟังก์ชันนี้มีประโยชน์นะคะ ก็สามารถลองดูกันได้นะคะ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของสไตล์เนาะ สามารถกดเปลี่ยนสีตามภาพแบบนี้ได้เลยนะคะ จบในเรื่องของเมนูดีไซน์นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเครื่องมือถัดไปที่มาใช้กันเนี่ย จะเป็นอะไรบ้างค่ะ